สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะยาก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ห่างไกลจากโรคภัยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ มีชีวิตที่ดีและก็มีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะยาก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเดินเล่นที่สวนนะคะ แล้วก็มีหิมะ คนก็พากันมาเล่นหิมะกันเยอะเลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะคะ ทุกคนก็ตื่นเต้นกับวันปีใหม่นะคะ แล้วก็มาเดินเล่นที่นี่กันนะคะ
А не хочешь кинуть его?
หน้าหนาวกับหน้าร้อนจะต่างกันมากเลยนะคะพี่น้องคะความสวยงามก็จะต่างกันนะคะ
Наверх
ทุกคนมาเล่นที่นี่กันเยอะเลยค่ะ
Вау, вот это горки.
Где?
Какие большие горки. А у нас нету санок.
ว้าว
Жалко.
เห็นไหมคะพี่น้องคะคนก็จะมาเล่นสไลเดอร์กันที่นู่นเห็นไหมคะพี่น้องคะเห็นไหมคะนู่นค่ะ เห็นไหมคะที่เล่นกันค่ะ ค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็ตรงกับวันที่1เดือนมกราคมนะคะ ปี 2022 นะคะ มีหลายๆคนหลายๆครอบครัวก็มาเล่นหิมะกันนะคะ เห็นไหมคะสไลเดอร์กันไปมาเลยค่ะนู่นค่ะ เห็นไหมคะ สนุกกันเลยค่ะ บางคนก็กลิ้งเอานะคะ พี่น้องคะ สนุกสนานกันเลยค่ะ ที่นี่วิวสวยมากเลยนะคะ เป็นสวน ถ้าเป็นหน้าร้อนก็เป็นสวนเดินเล่นกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าสโนว์ ทุกอย่างก็ดูสวยงามไปหมดนะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมคอตตันนะคะ พี่น้องค่ะที่ยาเคยเข้าไปบ่อยๆนะคะ นั่นค่ะ น้องกับ คุณพ่อ น้องอาตุกับคุณพ่อ วิ่งไปถึงนู่นแล้วค่ะ พี่น้องคะ วันนี้อากาศอบอุ่นมากเลยค่ะลบแค่ 5-6 องศานะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่หนาวเลยนะคะ พี่น้องค่ะดูสิคะ ไปค่ะพี่น้องค่ะเดินต่อไปเลยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องคะคนก็เดิน มาเดินเล่นกันเยอะเลยนะคะ <laughs> เก้าอี้ก็มีสโนว์หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะ คนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ตอนนี้ก็อากาศร้อนใช่ไหมคะ ก็ถ้าร้อนก็ดูช่องอีสานรัสเซียนะคะนำความหนาวมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะคะ พี่น้องคะ นะคะ คนเดินมาเยอะเลยค่ะ เมื่อวานนะคะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คนก็พากันอยู่ที่บ้านกันเลยนะคะ เพราะว่าร่วมฉลองวันปีใหม่ กันที่บ้านกับครอบครัวนะคะยาและก็ครอบครัวและก็พี่ๆคนไทยก็ฉลองกันที่บ้านค่ะ วันนี้ถึงได้ออกมาเดินเล่น พาพี่น้องมาเดินเล่นชมวิวชมหิมะกันเลยนะคะ พี่น้อง สวยมากเลยค่ะ นู่นค่ะ ต้นคริสต์มาสค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ เจ้าแมงมุมนะคะ <laughs> เจ้าแมงมุมมีไข่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สโนว์จับกันเยอะเลยค่ะ นู่นพี่น้องคะ <laughs> แมงมุมมีไข่แล้วค่ะพี่น้องคะ <laughs> น้องอาตุเริ่มจะเล่นแล้วค่ะ <laughs> ตามเคยค่ะ ให้หมาหน่อย <laughs> หมาหน่อย ตัวจะอีไก่กันมาลูกก่อนจะไปกาแฟฮะอีไก่ก่อนติ <laughs> หุ่นหุ่นน่ะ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 เอ้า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  หมาน่ะโคตรกะที่โคตรกะแต่ ชิวกะวโคตรกะ <laughs> โอ้ มาลาเจียด ค่ะพี่น้องคะ หลายๆคนก็ร้องเพลงชุมนุมกันนะคะร้องเพลงสังสรรค์ ในวันปีใหม่กันนะคะ จับกลุ่มร้องเพลงความสนุกสนานนะคะ <laughs> วันนี้ยาก็จะพาน้องอาตุตมากินข้าวที่ร้านอาหารนะคะ เป็นตรงนั้นนะคะพี่น้องคะแต่ให้น้องอาตุตเล่นก่อนนะคะ ให้น้องอาตุตเล่นเบื่อก่อนนะคะแล้วค่อยเข้าไปเล่นในร้านนะคะ ยูเช็คก่อนไหม
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ยาก็เข้ามาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ยาก็ได้เดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ส่งน้องอาตุสเข้าไปที่สนามเล่น และยาก็มาสั่งอาหารกับลามีนนะคะ ลามีนก็ทำหน้าตานะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ ยาก็ขอ เลือกเมนูก่อนนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ยาก็เปิดขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ถ้าดูไปดูไปนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังดีนะคะพี่น้องคะ มีรูปภาพให้เราสามารถเลือกนะคะ ว่าเราจะกินอะไรนะคะ ความสามารถพิเศษก็คือการดูภาพนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ หลังจากที่ยาสั่งอาหารไปแล้วนะคะ ยาก็แอบมองหาน้องอาตุสนะคะ ยามีความเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เรามีพี่เลี้ยงคอยดูเด็กนะคะ เมื่อเกิดปัญหาเขาก็จะโทรหาเรานะคะ พี่น้องคะ ตอนนี้น้องอาตุสเล่นสไลเดอร์ และก็บ้านฟุตบอลนะคะ อยู่ใน ร้านอาหารนะคะ พี่น้องคะ ยาก็พูดกับสามีและมีความเป็นห่วงแล้วก็ดูน้องต่อไปค่ะ พี่น้องคะ สามีก็เลยขำว่ายาเป็นห่วงมากเกินไป ตอนนี้เราสองคนก็นั่งรออาหารวนไปค่ะพี่น้องค่ะ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะ ยาก็รอรอค่ะพี่น้องค่ะ 5 นาทีผ่านไป อีกไม่กี่นาทีก็10 นาที ยิ้มด้วยความ ภูมิใจนะคะว่ารอ ฉันรอเกินไปค่ะพี่น้องค่ะ และแล้วกับข้าวของเราก็มาแล้วค่ะ เป็นไก่ ปีกไก่บาร์บีคิวนะคะ แล้วก็เป็นพิซซ่านะคะ ที่รามินสั่งมานะคะ แต่ก็ยังมีอาหารเมนูรัสเซียนะคะ ตามมาด้วยนะคะ พี่น้องคะ และแล้วน้องอาตุสก็กลับมากินข้าวกับคุณพ่อและคุณแม่แล้วค่ะ กินแบบหิวโหยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยาภูมิใจนะคะ ที่น้องอาตุสโตเป็นหนุ่มมากขึ้น และรู้จักว่าอะไรคืออะไรเป็นอะไรนะคะ น้องกินเองน้องทำเองนะคะ เริ่มจะไม่ให้คุณแม่ยุ่งยากมากเกินไปนะคะ รู้จักไปเล่นเล่นแล้วก็รู้จักกลับมากินนะคะ เราไม่ต้องตามตื้อมากเกินไปค่ะพี่น้องคะ อันนี้แม่ต้องสั่งไก่มารอบที่2นะคะ เพราะว่าน้องชอบมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กของคุณสามีนะคะ เพราะว่ายายจะไม่กินเค้กนะคะ จะไม่ค่อยกินเค้กเลยค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะวันนี้ยาก็ขอมีความสุขกับครอบครัวนะคะยารู้สึก มีความสุขมากๆเลยค่ะพี่น้องคะที่มากินข้าวกับลามีนและน้องอาตุสนะคะแต่ตอนเช้ายาก็ได้วิดีโอไปหาน้องเตชินแล้วนะคะหรือว่าส่งข้อความไปสวัสดีปีใหม่ลูกชายคนโตนะคะ แต่วันนี้ยามีความสุขมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลามีนทำให้ยามีความสุขมากค่ะ ปีใหม่แล้ว ถ้าเราคิดดีทำดีก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ พี่น้องคะปีใหม่นี้ยาก็อยากให้พี่น้องมีความสุขเหมือนกับที่ยามีความสุขในตอนนี้นะคะ อะไรที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะคะ คนเรารักกันก็ สามารถนำพาชีวิตไปในทางที่ดีได้นะคะ จงปรับความเข้าใจให้กันและกันในครอบครัวนะคะ ยังไงยาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเล่นกับลูกชายแล้วค่ะ เพราะว่าลูกชายก็ชวนคุณแม่ให้ไปเล่นเป็นเพื่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ที่บ้านก็เล่นเป็นเพื่อนแล้ว ที่นี่ก็ยังจะให้เป็นเพื่อนอีก ยอมใจคุณชายเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ดีแสนดีมากเลยค่ะ บรรยากาศอบอุ่นด้วยความรักของวันปีใหม่ ของการเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องคะ
พี่น้องคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ